เราได้ พร้อมใจกันกล่าวคำ ปวารณากันและกัน ตามพระวินัยกันแล้วนะจ๊ะเสร็จกันหมดเรียบร้อยไปแล้ว วัตถุประสงค์ของการกล่าว คำปวารณา วัตถุประสงค์จริงๆก็เพื่อให้ ทั้งอวโสและภันเตนี่เป็นกัลยาณซึ่งกันและกัน เพราะว่า พวกเราทุกองค์ ที่บวชเข้ามาในพระบวรพระพุทธศาสนา ที่จุดหมายปลายทางนะเหมือนกัน คือ หวังที่จะ ไปสู่อายตนะนิพพาน มีวัตถุประสงค์ตรงกันไปหมดเลยทุกๆองค์ การจะไปสู่พระนิพพานได้นั่นแหละ ต้องบริสุทธิ์ทั้งกายทั้งวาจา ทั้งใจ ปราศจากอาสวะกิเลสทั้งหลาย จึง ไปสู่อายตนะนิพพานได้ พระธรรมวินัย เป็นเครื่อง กรองให้กายวาจาใจของเราสะอาด ให้บริสุทธิ์ ให้ผ่องใส ปราศจากอาสวะกิเลส การที่ ได้มีการปวารณาซึ่งกันและกันนั้น ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อจะให้เป็นกัลยาณมิตร ไป แนะนำคอยตักเตือน ในกรณีที่ บางครั้งบางคราวเราอาจจะพลาดพลั้ง ผิดพลาด ในธรรมวินัยเนี่ยข้อใดข้อหนึ่ง พลอยเป็นเหตุให้กายวาจาใจไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์ ทำให้หลุดจากเป้าหมายปลายทาง ของชีวิต หรือสงฆ์การบวชคืออายนิพพาน การตักเตือนกันนั้นน่ะ ท่านให้เอาไว้ว่า ถ้าหากว่าเห็นเพื่อนสหธรรมิก ประพฤติ ผิดพลาดโดยความประมาทชะล่าใจ โดยจงใจอันใดอันหนึ่งก็ตาม ในพระธรรมวินัย ก็ให้ตักเตือนกันได้ หรือได้ยินคือมีคนมาบอก จะเป็นใครก็ตามมาบอกมาเล่าให้ฟัง ว่าเพื่อนสหธรรมิกท่านนั้นท่านนี้เนี่ยประพฤติผิดพลาด พระธรรมวินัย ก็ให้กล่าวตักเตือนกันได้ หรือสงสัย คือสงสัย ดูพฤติกรรมแล้วสงสัย ว่าอาจจะผิดพลาดจากพระธรรมวินัย ก็ให้ แนะนำตักเตือนกัน เพราะฉะนั้นโดยเห็นก็ดีได้ยินก็ดีหรือสงสัยก็ดี ว่าจะไม่เอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัย เจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม ให้ตักเตือนกัน นี่เป็นสิ่งที่ดี การตักเตือนกันจะทำให้เรารู้ ถึงข้อบกพร่องของตัวเรา เราผิดพลาดอย่างไรบ้าง เนื่องจากว่าผู้ ตั้งใจจะมาบวชนี่เนี่ย ก็ล้วนแต่เป็นผู้ที่ยังมีกิเลสอาสวะกันทั้งสิ้น ก็เพราะไอ้ความยังมีกิเลสอยู่นี่แหละ จึงบางครั้งเราอาจจะพลาดพลั้งกันไป ผู้ที่มีกิเลสเบาบาง แต่ในสมัยพุทธกาลก็คือผู้พ้นแล้วเนี่ย พ้นแล้วก็ดีเบาบางก็ดีเนี่ย ก็จะได้ตักเตือนผู้ที่ยังมีกิเลสหนาปัญญากันอยู่ เพราะฉะนั้น มหาปวารณานี้เนี่ย ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านจำเป็นต้อง กำหนดให้มันมีขึ้นมาก็เพื่อวัตถุประสงค์อย่างนี้ ด้วยความรักและปรารถนาดี ต่อลูกๆของท่าน อย่างแท้จริง และประสืบทอดกันเรื่อยมาจนกระทั่งถึงยุคของเรานี่แหละ 2541 ปีนี้ ได้มีการ ทำภาวนาก่อนวันออกพรรษา1 วัน ก่อนที่จะแยกย้ายบำเพ็ญสมาธิ ตามป่าตามเขาตามห้วยน้องคลองบึงอะไรต่างๆ ที่รื่นรมที่ชอบใจเนี่ย ก็ให้ภาวนากันเอาไว้ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจวัตถุประสงค์ของการภาวนาตรงนี้เอาไว้ให้ดี ถ้าไม่เข้าใจตรงนี้เนี่ย การภาวนาก็เป็นแต่เพียงแค่เป็นธรรมเนียม หรือ ภาวนาแบบนกแก้วนกขุนทอง คือพูดในคล่องปากขึ้นใจให้มันเสร็จพิธีกรรมกันไป เราไม่มี วัตถุประสงค์ที่จะเป็นอย่างนั้น หลวงพ่อเชื่อว่า พวกเราทุกคน ล้วนมีเป้าหมายเดียวกัน คือมุ่งที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม เพราะฉะนั้น การภาวนาของเราวันนี้เนี่ยมีความหมายต่อชีวิตของเราเป็นอย่างยิ่ง อย่าให้เป็นการภาวนากันแค่เพียงธรรมเนียมเท่านั้น แต่ขอให้เป็นสิ่งที่ ยึดถือเป็นจริงเป็นจัง เป็นสิ่งที่สำคัญ ในการที่ เราจะได้ ให้โอกาสซึ่งกันและกันในการที่จะแนะนำตักเตือน โดยธรรมชาติของมนุษย์ที่ยังมีกิเลสอยู่ ไม่ว่าพระเณรอุบาสกอุบาสิกา มักจะทนต่อคำตักเตือนไม่ได้ ถ้าใครเตือนมักจะโกรธ มักจะขุ่นมัว บางคนก็แสดงออกมา บางคนก็ไม่แสดงออก เก็บเอาไว้ในใจ บางคนแสดงออกมาทางวาจาบ้าง ทางกริยาท่าทางบ้าง พูดง่ายๆคือไม่ชอบ ที่จะให้ใครมาตักเตือน แต่ในเวลาเดียวกันก็เตือนตัวเองไม่ได้ แต่ใครเตือนตัวเองได้ มันก็ไม่จำเป็นจะต้องมีใครมาเตือน แต่เพราะไอ้เตือนตัวเองไม่ได้เนี่ย ตามใจตัวเอง ปล่อยให้กิเลสมันบังคับบัญชาอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ทำให้พลาดพลั้งได้ และกิเลสก็บังคับห้ามไม่ให้ใครเตือนด้วย ถ้าเตือนแล้วก็ขุ่นมัว ขัดเคืองกัน ผูกเวรกันไป ผูกพยาบาทกันไป นี่คือปกติของผู้ที่ยังมี กิเลสมีอาสวะกันอยู่ เพราะฉะนั้น หลวงพ่อหวังเอาไว้ว่า มหาปวารณาในวันนี้ จะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตของเรา ทุกๆคน เพราะโอกาสที่เราจะพลาดพลั้งเนี่ยมันมี ไม่ใช่ว่ามันไม่มี ภายใน 365 วัน เราอาจจะดีสัก 364 วัน อีกหนึ่งวันเราอาจจะพลาดพลั้งได้ ดังนั้น เมื่อเราภาวนากันแล้ว ต่อจากนี้ไป ใครจะแนะนำตักเตือนเราโดยความรักโดยความปรารถนาดีเนี่ย ขอให้รับฟังเอาไว้ แล้วก็นำมาพิจารณา ถ้าหากว่าสิ่งที่เขาแนะนำตักเตือน เป็นความจริง เราก็ แก้ไขซะ ปรับปรุงตัวของเรา อย่าขุ่นมัว ถ้าหน้ายิ้มไม่ได้ก็ให้ทำเฉยๆ ถ้าขอบคุณได้ก็ขอบคุณ ถ้าขอบคุณไม่ได้ก็ให้เฉยๆซะ แล้วก็ปรับปรุงตัวของเราให้มันถูกต้อง พอผู้ที่แนะนำตักเตือนเขาก็หวังเพียงแค่นี้แหละ ให้เราดี เขาพูดแล้วก็แล้วกันไป หน้าที่ของเราพอได้ฟังก็นำมาพิจารณา ถ้าเป็นจริงอย่างที่เขาว่าแล้วก็แก้ไขซะ ถ้าไม่เป็นจริงก็ให้อภัย ก็ให้อภัยซะ อย่าไปโกรธ อย่าไปขัดเคือง มาพูดให้ฟัง แล้วก็ไปตามล่ากันอะไรอย่างนั้น ไม่เอานะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเตือนเรา ถ้าจริง ก็แก้ไขซะ ถ้าไม่จริงก็ให้อภัยแล้วจบกันตรงนั้น อย่าไป ขยายให้มันกว้างใหญ่โตมโหฬาร มันจบกันอยู่ที่ตรงนั้นแล้วก็แล้วกันไป ไม่ต้องติดใจอะไรกันไปอย่างนี้ทำให้ใจเราไม่ขุ่นมัวไม่เศร้าหมองไม่ฟุ้งซ่าน แล้วมันก็มีผลดีต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมของเรา ก็จะเป็นผลดีต่อการปฏิบัติธรรมของเรา เวลาเรานั่งเมื่อใจไม่ฟุ้งเมื่อใจไม่ขุ่นมัวซะแล้วเนี่ย ใจมันก็จะตกตะกอนแล้วใส หยุดนิ่งอยู่ภายใน ก็จะเข้าถึงธรรมกันอย่างง่ายได้ เพราะฉะนั้นมหาปวารณาในวันนี้เนี่ยขอให้ทำกันอย่างนี้นะจ๊ะ ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ นอกจากดีสำหรับตัวของเราแล้วเนี่ย ก็ยังดีต่อส่วนรวมด้วย หมู่คณะของเราก็จะมีแต่ผู้บริสุทธิ์ล้วนๆการอยู่ในสังคมของผู้บริสุทธิ์ นำมาซึ่งความปิติ ความสุขใจ กำลังใจในการสร้างความดีเป็นอย่างยิ่งทีเดียว เป็นยอดปรารถนาของทุกๆคนในโลก อยากจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่บริสุทธิ์ เขาปรารถนากันอย่างนั้นทั้งนั้นแหละ เพราะว่าความบริสุทธิ์นั้นเป็นทางมาแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าในทางโลกหรือทางธรรมก็ตาม ถึงแม้ไม่บริสุทธิ์ 100% อย่างน้อยก็บริสุทธิ์ ในระดับที่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความผาสุก ประกอบความเพียรกันให้ได้เต็มที่ โดยไม่ต้องมัวมาหวาดระแวงมาเคลือบแคลงกัน หรือรำคาญใจซึ่งกันและกัน พรรษาที่ผ่านมานี้เนี่ย เรามียอดของ นักบวชมากที่สุดในประเทศ เพราะฉะนั้น สายตาของพระ ผู้ใหญ่ผู้น้อยเขาก็มองเราอยู่ และเขาก็อัศจรรย์ใจว่า เรามีพระมีเณรมากที่สุดในประเทศไทยอย่างนี้เนี่ย เราอยู่ร่วมกันได้อย่างไร เพราะว่า ในหลายๆแห่งทั่วประเทศ แม้มีพระมีเณรจำนวนน้อย แต่การอยู่ร่วมกันนั้น บางแห่งก็มีความผาสุก บางแห่งก็ไม่มีความผาสุก นี่คือสิ่งที่ เขาเอาใจใส่เขาสนใจทีเดียว ถ้าหากเรามากโดยปริมาณและคุณภาพ คือมีนักบวชมาก แต่คนมากเหมือนคนคนเดียวมีหัวใจดวงเดียวกัน มีเป้าหมายปณิธานอันเดียวกัน อยู่กันอย่างมีความสุขอย่างนี้ ก็จะเป็นแบบอย่างเป็นต้นบุญและต้นแบบที่ดีเนี่ย ไปทั่วสังฆมณฑล เมื่อสังฆมณฑลตื่นตัว ที่จะเอาเราเป็นแบบอย่าง ผลดีก็เกิดขึ้นกับต่อพระพุทธศาสนา ผลดีต่อพุทธศาสนาก็เป็นความหวัง ของชาวโลกทั้งหลาย ซึ่งเขาไม่มีเวลา ที่จะมาศึกษาพระธรรมวินัยเนี่ย ก็จะได้อาศัยพระอาศัยเณร คอยแนะนำสั่งสอนธรรมวินัย ประคับประคอง เกี่ยวก้อยข้องมือกันจูงกันไปสู่สวรรค์นิพพานกันไป นี่แหละคือความสำคัญของหมู่คณะ ความบริสุทธิ์ จึงเป็นสุดยอดแห่งความปรารถนาของทุกๆสังคม ส่วน ลูกที่จะต้องสอบยกชั้นพระบาลีเนี่ย เพื่อสร้างประวัติศาสตร์ของโลก ก็ให้ทุ่มเทชีวิตจิตใจไปเพื่อการนี้ หลวงพ่อก็ได้ทราบข่าวซึ่งเป็นที่น่าปิติยินดี ว่า ยอดจำนวนยอดของผู้ที่สมัครใจ จะสอบยกชั้นบาลีในปีนี้เนี่ย มีอย่างน้อยก็150องค์150องค์ ซึ่งถ้ายกชั้นได้เนี่ย นอกจากจะสร้างประวัติศาสตร์ ของการยกชั้นแล้วยังได้เป็นแชมป์ประเทศอีกครั้งหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตาม150องค์นี้เนี่ย ขอให้ผ่านการสอบสนามหลวงพ่อก่อน ถ้าผ่านได้จึงจะไปสนามหลวงที่แท้จริงนะจ๊ะ เพราะนั้นเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันให้ดี ถ้ายกชั้นได้ หลวงพ่อ ก็จะนำ รายชื่อผู้ที่สร้างประวัติศาสตร์นี้ เอา เก็บเอาไว้ประดิษฐานในมหาธรรมกายเจดีย์ ให้คนอีกพันปีข้างหน้าได้ร่วมอนุโมทนา และเขาจะได้ศึกษาประวัติศาสตร์ ของการเล่าเรียนพระบาลี ในที่สุดนี้หลวงพ่อขอ อนุโมทนาบุญต่อลูกทุกๆองค์ ที่ได้ใช้วันเวลาที่ผ่านไป โดยการสร้างบารมี ประพฤติปฏิบัติธรรมถูกต้องตรงตามพระวินัย และตั้งใจที่ จะทำภารกิจทั้งหยาบละเอียดให้บรรลุวัตถุประสงค์ได้ ขออานุภาพแห่งบุญนี้ จงดลบันดาลให้ลูกทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ ให้มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบารมีไปนานๆ ขอให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย ธรรมอันใดที่หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญและคุณยายอาจารย์ได้บรรลุ ให้ลูกทุกองค์บรรลุธรรมนั้น ให้เป็นครูเขาเป็นอาจารย์เขา จะแสดงธรรมก็ให้ไพเราะเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลายให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งอรรถะทั้งพยัญชนะ ใครได้ยินได้ฟังธรรมก็ขอให้เขารู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรมนั้น ความปรารถนาใดก็ตามที่เป็นไปเพื่อการสร้างบารมีขอความปรารถนานั้นจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกายของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จงทุกประการเทอญ
สาธุ